นั่งรอน้องนะฮะพอดีผมนัดไป คาเฟ่นะแล้วผมบอกให้มันมารอ ไปเขื่อนไปขี่รถเล่นกันแม่ง มันจะขยันไปไหนวะมันคือมันขี่ย้อนขึ้นไปข้างบนน่ะทุกคนแล้วก็นั่งอยู่คนเดียวเหงาๆดูสิ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Aum moto นะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่คนเดียวอยู่ที่ สี่แยกบ้านไร่นะครับผมดูดินั่งอยู่คนเดียวนะฮะแล้วก็ บักนินจาเรานะฮะ คือตอนนี้ผมนั่งรอน้องนะฮะพอดีผมนัดไป คาเฟ่นะแล้วผมบอกให้มันมารอ สี่แยกบ้านไร่แต่ <laughs> มันรู้เปล่าทุกคนมันไปไหนกัน มันไปนี้กันเว้ยทุกคน มันไปเขื่อนไปขี่รถเล่นกันแม่ง มันจะขยันไปไหนวะมันคือมันขี่ย้อนขึ้นไปข้างบนน่ะทุกคนขี่ย้อนขึ้นไปข้างบนเขื่อนอ่ะ <laughs> มันไม่ขี่รถเล่นรอผมอ่ะโอ้โหนึกว่ามันมารอตั้งนานแล้วนะครับผมตอนนี้ก็แบบ <laughs> นะ แล้วก็นั่งอยู่คนเดียวเหงาๆดูสิ จะได้กินไหมเนี่ยกาแฟวันนี้ พอดีผมจะไปร้านคาเฟ่นะฮะก็รอมันนี่แหละ <laughs> ไม่รู้มันจะขยันกันไปไหนทุกคนมันขี่รถไปเขื่อนงั้นอะ <laughs> ขี่รถไปเขื่อนย้อนขึ้นไปข้างบนแล้วย้อนลงมาอีกอะเพื่ออะไร ไอ้น้องรักเอ้ย ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่คนเดียวไม่มีใครเลยฮะทุกคน ดูดิ นะฮะเดี๋ยวก็ ตัดตอนที่มันมาเลยแล้วกันนะฮะโอเคไป ดูครับทุกคนดูชมหน้าไอ้คนทิ้งนะฮะ ไอ้ลูกไอ้น้องเฮงซวย ทิ้งพี่ได้ลงคอ มันทุกคนมันขยันกันนะมันขยันขี่รถไปเขื่อนกันนะไอ้สองคนน่ะ นี่คือทริปแรกใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้ออกทริปนานแล้วน่ะ ไม่ได้ออกทริปนานแล้วน่ะ นี่คือทริปแรกเราเลยน่ะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ น้องมันก็ได้มาแล้วนะ GPX 151 คัน แล้วก็ GPX อะไรก็ไม่รู้นะดูดิ เอ้าเขียวตั้งไหนวะ ไปดีกว่าตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะไป กินกาแฟที่บ่อไทยนะฮะเป็นร้านคาเฟ่อะไรนี่แหละ เห็นเขาว่าสวยนะก็วันนี้เราก็จะไปกันนะฮะก็เป็นทริปแรกนะที่ผมออกทริปกับน้องๆนะฮะ เยี่ยมเลย เป็นทริปแรกเลยนะเนี่ย เพราะว่าผมกับน้องนี่ ไม่ค่อยได้ไปไหนกันนะฮะเพราะว่าน้อง มันไม่ได้ไปไหนไกลนะฮะมันไปไหนไกลไม่ได้นะฮะ แต่บ่อไทยนี่มันใกล้ๆไง เนี่ยตรงนี้ต้องระวังนะฮะทุกคนถ้าใครมาเส้นบ่อไทยนะฮะตรงนี้มันจะเป็นคอสะพาน ตั้ง โทรศัพท์ผมเคยลอยแล้วนะ ไม่ได้ออกมาออกทริปนานนะ น้องมาตามทันไหมนะเฮ้ยตามมาแล้ว ก็วันนี้บรรยากาศดีด้วยฝนตกนะฮะก็ว่าใครฝนตกนะก็คอมเมนต์บอกได้นะฮะ <laughs> ที่นี่ตกกับ 4-5 วันติดแล้วนะตกเกือบ 4-5 วันติดแล้วอ่ะแทบไม่ได้ยินเอ้ยแทบไม่ได้ยินอะไรหรอกแทบไม่ได้เห็นแสงพระอาทิตย์เลยอ่ะ เพราะว่าเมฆมันบังพระอาทิตย์ทุกวันนะฮะไม่ใช่ไม่มีแดดเลย แซงแล้วจ้าไปก่อน พอดี ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะก็ ลงได้ อาทิตย์ละ1คลิปนะเพราะว่าผมไม่ได้ออกไปไหนเลยว่างก็ช่วง เสาร์อาทิตย์นะฮะ ตามมาปะยังไม่ตามมาเลย ไม่กล้าแซงกัน หรือว่ารถมันสวนไปมานะลองรถถ่ายลองรถอะไรฮะ ดูดิทุกคนบรรยากาศดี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  เหมาะกับการขี่รถเล่นนะฮะแต่ถ้าอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยโอ้โหขี่รถเล่นแม่งไม่อยากจะขี่เลยผมนะ ร้อนไปทั้งขานะฮะ อยู่นี่กันดีกว่า ก็ไม่ได้ขี่เร็วอะไรมากนะเพราะว่าเดี๋ยว น้องมันตามไม่ทันนะฮะก็ขี่ประมาณนี้แหละนะทุกคน เดี๋ยวช้าเดี๋ยวปลอดภัยดีนะครับทุกคน ถ้าเราเข้าไปที่เขตชุมชนนะครับผม ก็ขับช้าๆนะครับผม เพราะว่าเผื่อแบบคนแก่เด็กเล็กเด็กน้อยอะไร ออกซอยมาตัดหน้านะฮะ ผมก็เคยเจอเหมือนกันนะครับผมแต่ก็เบรกทันนะ เราไม่สามารถคาดคะเนได้หรอกว่าคนแก่เด็กเล็กเด็กน้อยเขาจะออกมาตอนไหนนะฮะ ถ้าเขาคิดอยากจะออกเขาก็ออกไปเลยนะฮะ แต่อย่าเราไปรถใหญ่นะฮะรถใหญ่ก็อะไรก็ผิดนะ <laughs> รถเพิ่งล้างเปื้อนอีกแล้ว ทำมันเถอะนะค่อยล้างใหม่ ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมไฟเครื่องขึ้นนะฮะตรงเนี้ย พอดีโค้ด33มันขึ้นนะไอโค้ดเฮงซวยเนี่ย <laughs> เอาจริงมันไม่ได้เป็นผลเสียอะไรไอโค้ด33อ่ะมันไม่ได้เป็นผลเสียอะไรต่อเครื่องยนต์อะไรหรอกครับเพราะว่า เซ็นเซอร์คอท่อไอโค้ด33เนี่ยมันเกี่ยวกับพวกเซ็นเซอร์คอท่อนะครับผมเซ็นเซอร์คอท่อของผมเนี่ย มันโดนน้ำนะผมมันโดนน้ำมันก็เลยขึ้นนะ ไม่รู้ว่านินจาคันอื่นจะเป็นหรือเปล่านะผมแต่รถผมเป็นนะ เซ็นเซอร์คอท่อโดนน้ำเนี่ยแล้วไฟขึ้นเนี่ยยิ่งขี่ตอนฝนตกนะยิ่งขึ้นเลย นะครับผม แล้ววิธี ให้มันหายไปก็คือขี่ไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวมันก็หายไปเองนะฮะ ประมาณ2 3 4 5 วันนะประมาณนั้นแหละนะครับผมของผมก็ประมาณ วันนี้ก็ไม่ค่อยได้ขี่รถนะก็ประมาณ1 อาทิตย์มันก็หายไปนะครับผม เดี๋ยวมันก็หายไปเองนะฮะหรือ ถ้าเรารีบก็ ไปลบที่ศูนย์ก็ได้นะผมโค้ด33เนี่ยนะครับผม ไปลบโค้ดที่ศูนย์ก็ได้นะฮะ มันเป็นเกี่ยวกับเซ็นเซอร์คอท่อนะครับผม มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเครื่องยนต์นะฮะ ผมก็ไม่รู้จะแก้ไงล่ะ ขึ้นทุกรอบนะเวลาล้างรถอ่ะ โอเค ตอนนี้เราก็ถึงบ่อไทยแล้วนี่ฮะจุดนี้จุดอันตรายนะครับผมเพราะว่าเนี่ยมันเป็นเนินแล้วข้างบนน่ะ ข้างบนก็รถ คือเราจะไม่เห็นรถข้างบนนะครับผมว่าเขามาหรือไม่มานะฮะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเป็นสี่แยกนะฮะ จบไปแค่นี้อันตรายอ่ะแล้วว่าแบบ ไอ้รถข้างล่างขึ้นมาแล้วถ้าเลี้ยวอ่ะ คือถ้ารถเข้าใจไหมถ้ารถมันมาพร้อมกันแล้วมาประจบเจอกันอ่ะไอ้รถข้างบนก็ไม่เห็นรถข้างล่างไอ้รถข้างล่างก็ไม่เห็นรถข้างบน พอมาประจบกันปุ๊บชนตามเรียบร้อยนะครับผม อันตรายนะครับผมตรงนั้นอ่ะต้องดูดีๆนะฮะ ขอบเดินทางปลอดภัยครับ ตอนนี้ภารกิจแรกที่เราต้องทำก็คือเราต้องตามหาร้านคาเฟ่นะฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแน่เนี่ย โอ้โหนี่เสียสูง อะไรกันวะเนี่ย ช่วงนี้โควิดก็ นะก็ยอดก็เท่าเดิมนะผมยอดโควิดก็ 17,000 18,000 อยู่อย่างเงี้ยนะครับผม ส่วนวัคซีนผมตอนนี้ผมก็รอนะ รอวัคซีนดีๆนะ ไม่รู้จะได้เปล่านะตอนนี้จังหวัดผมเว้ย อำเภอผมตอนนี้เขาฉีด ตอนนี้เขาฉีดของผู้สูงอายุก่อนนะครับผมส่วนรุ่นผมน่ะเขายังไม่ฉีดนะครับผม คือเขาจะ ไล่ระดับนะผู้สูงอายุแล้วก็ไล่ลงมาไล่ลงมาจนถึงรุ่นผมนะครับผม จนถึงรุ่นเด็กแล้วกัน ไปดูบรรยากาศก็ดีเลยอ่ะ ไปจ้าเลยไอติมมาอยากกินไอติมจัง โอ้ข้าวก็ขึ้นแล้วนี่มาเขามีน้ำอ่ะ ตอนนั้นไม่มีน้ำเนี่ยโหตายแล้งอ่ะข้าวอ่ะ นะครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศบ้านนอกนะครับผม ผมชอบบรรยากาศแบบนี้นะ ชอบมาขี่รถเล่นแบบ แถวนี้มากกว่านะฮะ เพราะว่าบรรยากาศดีนะฮะดูดิ มีภูเขาอะไรบ้างต่างๆนานานะครับผมว่ากันไป นะ <laughs> โอ้ทำอะไรกับแพ้โอ้โหควันเต็มเลย เขาจะนั่งกินที่ร้านหรือเปล่าวะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ร้าน เห็นเขาว่าร้านคาเฟ่มันติดอยู่ตรงโรงสีนะ ตอนนี้ก็บ่ายสอง ใน2:57ละ ไม่รู้ว่าเขาจะปิดหรือยังถ้าปิดนี่ก็โอ้โหอีกแล้วเหรอพลาดอีกแล้วเหรอนะ เพราะว่าแต่ก่อนผมมากับน้องเนี่ย ไป ร้านคาเฟ่ตรงไหนแม่งก็ปิดหมดเลยนะฮะ ไม่รู้ได้กินไหนกันละ ดูดิโอ้โหภูเขา โอ้เขาก็น่าจะเกี่ยวได้แล้วเนี่ยอ๋อตอนนี้เขียวอยู่ ไปจ้ะ ว้า ออกมาจากไหนวะลืมดู sorry คราวนี้แหละเจมหลงได้เลยผมก็ไม่รู้กันว่าร้านเขาอยู่ไหนวะ เขาบอกว่าอยู่ข้างๆโรงสีอ่ะ ข้างๆโรงสีข้างๆโรงสีอันนี้เขาขายอะไรนะ โอ้โหขายปุ๋ย โอ้ โฆษณาปุ๋ยอ่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงป้าย นี่ไง200 เมตรอ่ะ <laughs> ไอ้รุ่นน้องมันตามหลังมา200 เมตร200 เมตรตรงไหนวะ ถึงแล้ว โอ้โห นี่นะร้านคาเฟ่ มา สุดยอดได้โคตรบรรยากาศโรงสีเลย สั่งอะไรกันเนี่ย สั่งอะไรกัน
ผมชาเขียว
อะไรนะ สั่งอะไรสั่งอะไร
ผมสั่งชาไทยครับ
น่ะมาตั้ง
ทำไมกล้องมันมินิจังวะน่ารักน่ารัก
ก็โกโป
ดูไม่แต่ภาพมันชัดนะ นึกว่าถ่ายรูปโอ้โหนั่งแอคอย่างดี
ทุกคนดูไอ้พวกคนทิ้งนะคนทิ้งเรานะ ตอนนี้ก็สั่งอาหารแล้วนะเดี๋ยวรอแป๊บนึง นี่ฮะตอนนี้เราก็ได้น้ำแล้วนะ ก็คือมาที่ถ่ายรูปใหญ่อ่ะ
มาครั้งแรก
โคตรอร่อยเลยทุกคน ตอนนี้เป็นบรรยากาศภายในร้านนะฮะ โอเคเรานั่งเนี้ยนั่งเล่นสักพักก่อน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็จะกลับ กันแล้วนะฮะ ก็นี่นะครับผมนี่ร้านคาเฟ่นะครับผมบางทีคาเฟ่นะก็มากันได้นะครับผม นี่ได้บรรยากาศลงสีเลยนะครับผม ไอ้สองคนนี้มาแลกรถกันขับนะฮะ อะไรหลุดวะ โอเค ครับทุกคนตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับผมหลังจากที่มานั่งกิน ชาเขียวนะฮะ <laughs> ก็วันหยุดไม่รู้จะทำอะไรนะก็มาขี่รถเล่นกันแล้วก็มากิน หาอะไรกินกันนะ ตอนนี้ผมว่าจะไปขึ้นเขื่อนท่าลาอยู่นะเพราะว่า มัน4 โมงเย็นพอดีนะฮะ พอดีมันตามไม่ทัน วอร์มยางนะฮะ ถนนเส้นนี้น่าเล่นอยู่ ไอ้จ้าเดี๋ยวเด้อโครามาโอ้โหปวดไป ลองน้องก่อนนะฮะ ก็ใครอยาก ให้ผมไปไหนอีกก็คอมเมนต์บอกได้นะฮะ ผมก็ตามหาร้านคาเฟ่สวยๆไปเรื่อยๆนะฮะ <laughs> ก็มีร้านไหนที่แนะนำบอกได้นะผมตอนนี้ผมอยากกินสเต็กมากเลยอ่ะ อยากกินสเต็กเนื้ออะไรเงี้ย ไม่ใช่หรอกแม่งอยากกินนะไม่เคยกินตั้งที สงสัยต้องเปลี่ยนรถครับ มา วิ่งตัดหน้ามาเรียบร้อยเลยนะจ๊ะ เราก็จะเดินทางกลับไปแล้ว ก็จะเดินทางไปที่เขื่อนท่าลาวต่อนะฮะโอ้ยหลุมแม่แม่ง ถนนเส้นนี้อย่างดีทำไมมันเป็นหลุมอย่างนี้วะ โค้งไปหนึ่งดอกเดี๋ยวเจ้า <laughs> โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะก็ คาดว่าน่าจะหลายนาทีแล้วนะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็มาพาทุกคนมาขี่รถเล่นนะฮะแล้วก็มากินกาแฟนะครับผมเล็กๆน้อยๆนะ เพื่อหายคิดถึงนะครับผมก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง Aum moto กันด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับผมฝากช่องเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายจุ๊บๆ